และสำหรับโปรเจกต์ PIT BABE The Series นะคะ ก็จะเป็น Boy Love เรื่องแรกของพวกเรา Change2561
ครับ
ก็มาจากนิยายออนไลน์ ซึ่งมีคนอ่านประมาณ 700 ล้านวิว เราก็เลยตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มา แล้วก็ มีเด็กๆ 12 คนข้างหลังนี้เป็นนักแสดงนำในเรื่อง PIT BABE The Series ค่ะ
อะไรคือความน่าสนใจที่
แถวไหนครบนั่งเลยนะคะเชิญเลยนะจ๊ะ
แบบว่าเปิดตลาดตรงนี้
จริงๆแล้วมี
1 ถึง 10 11ถึง 20 นะคะ
หลายคน บอกว่าอยากให้พี่ฉอดกับเชนทำ
50 คนแรกครบ
boy love มาตลอดแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วพอมีคนแนะนำค่ะเรื่อง Pit Babe มาให้อ่านพออ่านเราก็รู้สึกประทับใจมากแล้วรู้สึกอยากทำ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัว Change2561 อะครับก็จะมี Artist Management อยู่แล้วครับ ก็น้องๆบางคนก็เป็น น้องๆที่แบบว่ารู้จักกันมาก่อน scout กันเข้ามาก่อนนะครับ casting กันเข้ามาแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ก็มีการออดิชั่นครับ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการออกไป ก็จะมีน้องๆที่ เยอะแยะเลยอะมาเป็นพันเลยครับ แล้วก็
ทั้งที่มาใหม่แล้วก็ทั้งที่เป็นเด็กๆเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่
แคสกัน
น้องๆที่เป็นเด็กเก่าก็ต้องลงสนามจริง พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นทำ
ทำ casting ใหม่หมด
casting ใหม่หมด ออดิชั่นใหม่หมดเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ได้มาได้
แล้วก็ประกาศจนเหลือ 12 คน ซึ่ง 12 คนก็จะเป็นนักแสดงหลัก เป็นนักแสดงนำใน PIT BABE The Series ครับ
Boy Love ก็แซ่บนะคะ
แซ่บแบบไหนดีนะ
เราก็ไม่ทิ้งความแซ่บนะคะ
คือบางคนเนี่ยอาจจะเคยอ่าน Pit Babe มาก็จะเห็นว่าจะมีแบบ NC เยอะใช่ไหมฮะ ก็จะมีความแซ่บ ก็ยังคงต้องมีอยู่บ้าง <laughs> ต้องรอดู
อันนี้ NC เสมือนจริงหรือเล่นจริง
<laughs> เราสนับสนุนให้น้อง ทำการแสดงด้วยตัวเอง
ก็คือ stand-in ไม่ต้อง
แล้วก็เล่นจริง เล่นให้เสมือนจริง เสมือนจริงอะไรเงี้ย
จริงๆกดดันไหมครับเรื่องการแข่งขันของซีรีส์วายนะปัจจุบันค่อนข้างเยอะแล้วเราแบบว่า
คือ อย่างที่พี่ฉอดพูดไปเนาะจริง ๆ แล้ว บริษัทเชนเองก็ทำละครมาเยอะแล้วครับ แต่ว่าลักษณะของ Boy Love หรือว่าซีรีส์วายเนี่ยจริง ๆ แล้วก็มีคนทักกันเข้ามาเยอะ จริง ๆ แล้วตลาดนี้ครับบูมมากแล้วก็บูมในไทยมาหลายปีแล้ว จนถึงตอนนี้จริงๆซีรีส์วายของไทยเนี่ยไปแบบทั่วโลกแล้วครับเป็นคอนเทนต์หลักแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีด้วยนะครับถามว่าแบบเราก็อยากทำนะเพียงแต่ว่า ก่อนหน้านี้เราอาจจะยังไม่เจออะไรที่มันแบบ มีความเป็นเราตรงกับเราจนมาอ่านนิยายเรื่องนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าทำจริงๆ เชื่อว่าคนที่เคยอ่านไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ดีจริงหรือไม่สนุกจริงๆเนี่ยคงไม่ถึงแบบ700 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับการที่มีคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะๆอะค่ะที่แบบรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีที่แบบเป็นตลาดที่น่าตื่นเต้น ยิ่งการมีคนทำเยอะ จะเรียกว่าไม่อยากเรียกว่าเป็นคู่แข่งเนาะแต่ว่า
ใช่
พอมีคนเข้ามาทำงานในตรงไหนสักตรงหนึ่งเยอะๆรู้สึกว่าตรงนั้นนะมันจะได้รับการพัฒนาคำว่าการแข่งขันจริงๆแล้วมันคือการต่อสู้กันด้วยการพัฒนาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไปฉะนั้น คำที่เราพูดกันอยู่เสมอคำว่า soft power soft power ค่ะ มันก็ยังต้องการการสนับสนุน ต้องการการตั้งใจทำงานที่ดีออกมาอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้จำกัดว่าแค่นั้นแค่นี้
แล้วถ้าเป็นลายเซ็นของเชนเองถ้าทำซีรีส์วายมันต้องเป็นแบบไหน
ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นลายมือของเชนนะคะในแง่ของความ คือไม่อยากจะบอกว่าเป็นคำว่าแซบใช้คำว่าเข้มข้นแล้วกัน ก็เราก็คงเป็นซีรีส์วายที่ มีความเป็นซีรีส์วายแบบที่เขาเป็นกัน แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็คงจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ คือถ้าย้อนกลับไปจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ใช่แค่การสร้างซีรีส์วายขึ้นมาหนึ่งเรื่องอะครับ แต่จริงๆแล้วอะเราดีลกันเราคุยกันกับน้องๆทั้ง 12 คนคือ เรากำลังอยากจะสร้างอาชีพ สร้างนักแสดง ในวงการนี้ขึ้นมานะครับ เราอยากให้เขาเป็นนักแสดงอาชีพจริง ๆ ทั้ง 12 คนนะครับ ส่วนแต่ละคนเนี่ยทำได้มากได้น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองและความตั้งใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราตั้งใจคือทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดกับโอกาสที่ทุกคนจะได้รับ
PIT BABE The Series คงเป็นแค่จุดเริ่มต้นของ 12 คนนี้
แค่นั้น
ส่วนจากนี้ไปเขาจะไปทางไหนกันต่อไป แล้วจะไปได้ดีขนาดไหนก็ทุกคนก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกัน
สุดท้ายแล้วให้กับพี่ฉอดฝากแม่มาแล้ว แม่นำทีมมาเองเลย แม่ฝากน้องๆไปได้ดูแม่ฝากก่อนเดี๋ยว
<laughs> แนะนำที อ่ะ
ค่ะ
ก็ถึงน้อง
ก็ต้องฝาก2อย่างแล้วกันนะคะก็นอกจากการฝาก PIT BABE The Series ที่จะ
ครับ
on air ทางช่องวัน 31 ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มงานกันอย่างเข้มข้นแล้ว ฝาก PIT BABE The Series แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ฝากน้องๆนักแสดงนำของเรื่องนี้ทั้ง 12 คนด้วย
ครับ
ก็จะเป็นมีทั้งแบบหน้าใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็อาจจะมีหน้าบางหน้าที่แบบพอจะเคยเห็นกันบ้างหรือคุ้นเคยกันบ้างแล้วเงี้ยก็มารวมตัวกันในเรื่องนี้
ผ่านงานมาบ้าง ครับ
เมื่อกี้เหมือนที่พูดบนเวทีนะคะ คือความตั้งใจของ Change2561 นั้น เราอยากสร้างทีมนักแสดง หรืออยากสร้างนักแสดงที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมีการอบรมบ่มนิสัยกัน <laughs> ค่อนข้างแรงค่อนข้างหนักมากๆนะคะ คืออยากให้เขาเป็นมืออาชีพจริงๆ หมายถึงในแง่ของทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลาอุปนิสัยอะไรหลายๆอย่างมาก เราฝันว่าเราอยากให้ทั้ง 12 คนเป็นอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นได้แค่ไหน อันนี้ก็ต้องขึ้นกับตัวเขาแต่ละคนด้วย แต่ เดี๋ยวถามได้เลยค่ะ ทุกคนผ่านการ อบรมกันมาเยอะ
จริงๆจริงๆจริงๆเล่นเกมไปจนไม่ถึงคำถามสุดท้ายนะ คำถามสุดท้ายขอ spoil นิดนึง1 ใน 12 คนนี้ใครถูกเรียกอบรมตัวต่อตัวมากที่สุด
ดำอะนะ ต้องดำ
<laughs> แหมเสียดายไปไม่ถึง <laughs> อะไรนะครับ
ใครเป็นตัวตึง
ใครนะ
ไม่ใช่ตัวเต็งตัวตึง
ใครนะ
ไอ้นะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งคำถามนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้งานหน้ามาเฉลยนะคะ
เออ